สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมเนสเพชรยนต์นะครับ วันนี้มีรถ พี พี วี นะครับ เป็นค่ายอะไรนะมิตซูบิชินะครับคันนี้นะเป็น Mitsubishi Pajero นะครับ สองจุดสี่ จี ที Premium นะครับขับเคลื่อนสองล้อนะครับ สีเทาสวยๆเลยนะครับ ใครที่เป็นสาวกนะครับ Pajero นะครับรถในฝันของใครหลายๆคนนะครับ ถ้าย้อนกลับไปนี่ตัว Pajero นี่ต้องบอกเลยว่าเป็นรถที่ บ่งบอกถึงฐานะผู้ใช้ได้เลยนะ นะครับกับตัว Mitsubishi Pajero นะครับ ตัวนี้เป็น สองจุดสี่ จี ที Premium นะครับ เป็นโมเดลปี สองพันสิบแปด นะครับ ขับ สอง นะครับ เลขไมล์ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น นะครับ กับราคา แปดแสนหกหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ก็ราคาจับต้องได้นะครับ แปดหกห้า นะครับ ฟรีดาวน์นะครับ ผ่อนก็อยู่ประมาณ หมื่นหกพัน นะครับ ผ่อนประมาณ หมื่นหกพัน นะ ก็คือฟรีดาวน์ไปเลยนะครับ ออกรถจัดเต็มนะครับ ไม่ต้องใช้เงินเลยสักบาทนะครับ คันนี้เป็นสีเทานะ ต้องบอกเลยว่าเป็นตัว พี พี วี ที่ Option จัดเต็มมาก นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว Sensor รอบคันนะครับ มีกล้อง สามร้อย นะครับ ระบบ Entertainment นะครับ ภายในนี่ต้องบอกว่าครบครันเลยนะครับสำหรับบางรุ่นที่ยังไม่ให้มาแต่ในตัว Pajero มีหมดเลยนะครับ ก็คันนี้นะครับ ใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง หก สี่ ศูนย์ เจ็ด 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 หก นะครับ ผมเนสเพชรยนต์นะครับ นี่เดี๋ยวเรามาดูกันที่ด้านหน้าดีกว่านะครับ ไฟของเขาก็เป็นโปรเจคเตอร์หมดแล้วนะครับ รถ พี พี วี สมัยนี้นะ ไฟดวงหน้าดวงหลักนะครับ เป็นโปรเจคเตอร์นะครับ มี Daytime Running Light มาอยู่ข้างในตรงนี้นะครับตรงไฟโปรเจคเตอร์ดวงหลักนะครับ ข้างในก็เป็นโครเมียมนะครับ สีเดิมๆนะครับ สวยๆเลยกันชนแนบสนิทนะครับ ด้านหน้ามี Sensor มา หก จุดนะครับ สังเกตได้ว่าจะมีจุดๆๆๆตรงนี้เห็นไหมครับ เป็นตัว Sensor นะครับ แจ้งเตือนการชนด้านหน้านะ เพราะว่าตัวนี้มันมีระบบ แจ้งเตือนการชนด้านหน้าครับ มันเป็นระบบโซน่านะครับ มันจะมีแสดงผลตรงจอเรือนไมล์เลยนะครับ ว่าเวลาบางที เรา ยังไงนะบางทีแบบรถมันระยะมันใกล้เกินไปนะครับ มันก็จะแจ้งเตือนนะครับ เวลารถเร่งแซงอะไรอย่างเงี้ยเวลาเราถอยแบบชิดๆอะไรอย่างเงี้ยครับ มันก็จะมีไฟเตือนเราตลอดเวลานะครับ จริงๆเขามันเป็นระบบ Adaptive นั่นแหละครับ มันเป็นระบบ Adaptive ของ Cruise Control ด้วยนะครับ แต่มันไม่ได้ทำให้รถหยุดนิ่งนะครับ มันก็ช่วยชะลอเราได้นะครับ มันจะมีตัวจับสัญญาณนะครับ ก็เนี่ย Sensor ตรงนี้หนึ่งจุดนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็มีตรงหลังทะเบียนอีกนะครับ ก็หกจุดนะครับ มาพร้อมไฟตัดหมอกนะครับ แล้วก็ครอบโครเมียมสวยๆเลยนะครับ ตัวรถเพิ่งเข้ามานะครับ ราคา แปดหกห้า นะครับ คันนี้นะ Mitsubishi Pajero สองจุดสี่ จี ที Premium นะครับ ไม่ต้องบอกเลยว่าความหรูหราภายในเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวผมพาชมนะครับ เดี๋ยวดูข้างนอกกันก่อนนะครับ คันนี้ก็เป็น แม็ก ทูโทน นะครับ สีดำเงานะครับ ปัดหน้าเงามานะครับ ให้เป็นสีดำตัดกับสี silver นั่นเองนะครับ สวยๆเลยนะครับ ตัวรถนะ ตัวล้อไม่มีเบียดนะครับ ยางคันนี้เป็นปีเท่าไหร่เนี่ย ยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ กลางกลางปีนะครับ ดอกยางเหลือๆเลยนะครับคันนี้นะ ตัวชุดบังโคลนนะครับ ชุดโช้คคอยสปริงอะไรทุกอย่างเดิมหมดนะครับ ตัวรถนะผมบอกเลยว่าสวยนะครับ สวยมากคันนี้นะครับ Mitsubishi Pajero นะครับ กระจกมองข้างพับไฟฟ้านะครับ ปลายมีไฟเลี้ยวนะครับ เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็มีครอบโครเมียมตรงนี้นะครับ สวยๆเลยนะครับ ไฟเลี้ยวเขาก็จะมี detail เล็กๆนะครับ เป็นลูกเล่นสวยงามนะครับคันนี้นะอ๋อเนี่ยมันมีระบบ blind spot มาด้วยนะครับ มี blind spot มาด้วยก็คือแจ้งนะกล้องไม่อันนี้อ่าเนี่ยมี blind spot มานะครับ บางทีพอเราตบไฟเลี้ยวขวาปุ๊บเราจะแซงเงี้ยถ้ามันมีรถอยู่ในระยะ ใช่ไหมครับ ไฟมันจะเป็นสีแดงๆตรงนี้ แล้วก็จะแจ้งเตือนที่หน้าจอด้านในนะครับ มันมีกล้องอยู่ใต้กระจกมองข้างนะครับ มีสองฝั่งเลยนะครับ เพราะว่ามันต้องใช้กล้องเป็นตัว เป็นตัวเขาเรียกไง เป็นตัวเปิดการมองเห็นเวลาเราเปิดปุ๊บกล้องจะทำงานทันที แล้วก็ระบบ blind spot ก็จะทำงานนะครับ ก็ให้เราปลอดภัยมากขึ้นนะครับ บางทีเราเร่งแซงในมุมอับสายตาอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ สีเดิมทั้งคันนะครับ ตัวรถสวยๆเลยกับบันไดด้านข้างเป็นอลูมิเนียมนะครับ น่าจะเป็นอลูมิเนียมนะแบบเนี้ยนะครับ แต่แข็งแรงมากเลยนะ หุ้มด้วยสีดำด้านนะครับ ตัวรถนะครับเพิ่งเข้ามานะครับ สวยๆเลยนะครับ ราคา แปดแสนหกหมื่นห้าพัน บาทนะครับ กระจกรอบคันก็เป็นของมิตซูแท้ๆเลยนะครับ นี่นะโลโก้สติกเกอร์อะไรทุกอย่างอยู่ครบหมดนะครับ มือเปิดนะครับ เป็นโครเมียมนะ มีระบบอ่า keyless นะครับ เป็นชุด smart keyless กุญแจแบบนี้มาให้นะครับสำหรับ Mitsubishi Pajero คันนี้นะ สวยๆเลยนะครับ สองจุดสี่ จี ที Premium นะครับ เป็นรถที่น่าใช้นะครับ Option เยอะนะครับ ถ้าเทียบกับหลายๆค่ายนะครับ กับราคาใน range เดียวกันนะครับ แปดแสนหกหมื่น นะครับ ได้รถปี สิบแปด นะครับ ถ้าไปเทียบกับแบรนด์ Toyota ก็ราคา แปดแสนหกหมื่น ตอนนี้ยังไม่มีนะ ยังไม่มีนะ ถ้าเป็นตัว All New Fortuner นี่มันก็จะอยู่ แปดแสน ปลายๆนะครับ ถ้าเกิดมีออกมานะครับ แปดแสนหกหมื่น ผมมองว่าคุ้มค่ามากนะครับสำหรับตัว Mitsubishi Pajero คันนี้สีเทานะครับ ต้องบอกว่าสวยสุดจัดนะครับคันนี้นะ ด้านหลังก็ได้เป็นดิสเบรกสี่ล้อเลยนะครับคันนี้นะ ยางก็เป็นปี ยี่สิบเอ็ด เหมือนด้านหน้านะครับ ล้อสวยๆ สีเดิมๆนะครับ ชุดกันชนแนบสนิทนะครับ ขอบกระจกมีโครเมียมนี่นะครับ ยาวนะครับ คือจริงๆแล้วตัว Mitsubishi Pajero เนี่ย ถ้ามองภายนอกอาจจะบอกว่าด้านหลังเล็กนะครับ แต่ว่าพอเข้าไปขับข้างในพอมองกระจกย้อนออกมา คือวิสัยทัศน์ในการมองกระจกด้านหลังอะชัดมากนะครับ กว้างมากเลยนะครับ คือสวยมากนะครับ ไฟท้ายของเขาก็จะเป็นดีไซน์เหมือนไม้กอล์ฟ มันจะเป็นเส้นเดียวกันเลยนะครับ เห็นไหมฮะเนี่ยมันยาวลงมาปึ๊บ ก็คือแบบเห็นตั้งแต่ไกลนะครับ ก็รู้เลยว่านี่คือปาเจโร่นะครับแต่ไฟส่องสว่างดีนะครับ ก็คือเราจะปลอดภัยมากเวลาเราขับรถกลางคืนนะครับ เพราะไฟของเรามันดวงใหญ่แล้วก็เห็นได้ชัดนะครับ เป็น แอล อี ดี แบบเส้นเลยนะครับ เป็นหลอดเส้นนะ ตรงนี้ก็มีไฟเบรกนะ ไฟเบรกก็จะเป็น แอล อี ดี เช่นกันนะครับ ตรงนี้เป็นที่ฉีดน้ำฝน นี่ชุดสปอยเลอร์มาให้นะครับ แท้ๆเดิมๆจากโรงงานนะครับ สวยๆนะครับ ดูนะครับ หลังโครงหลังคา มี rack หลังคามาให้ รถเนียนๆนะครับ ตัวรถนะครับ ไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำชนหนักแน่นอนนะครับ การันตีนะครับ ยินดีคืนเงินเลย นะครับ ด้านหลังก็มาพร้อม Sensor หกจุดเหมือนด้านหน้าเลย โอ้โห Sensor รอบคันนี่แมวเดินผ่านนี่ร้องทั้งคืนนะครับ ตัว Sensor มันจะเป็นสี่สิบห้าองศา ฝั่งนี้มัน ส่องออก มันจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ออกมานะ อย่างนี้นะครับ สี่สิบห้าองศา คือตรงนี้ก็จะส่งตรงออกมาข้างหลังนะครับ สวยมากคันนี้นะ ล้อยางอะไหล่นะครับ ยังไม่เคยใช้เลยนะครับ ช่วงล่างเดิมๆนะครับ รถเดิมๆนะครับ สวยๆเนียนๆนะครับ ดูได้เลยนะครับ ตัวรถไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำชนหนัก ไม่มีตัดแต่งตัวถังแต่อย่างใดนะครับ สวยมากคันนี้นะครับ เป็น Mitsubishi Pajero Sport นะครับ สองจุดสี่ จี ที Premium นะครับ ดีไซน์ค่อนข้างโฉบเฉี่ยวนะครับ Option จัดเต็มมากนะ เดี๋ยวผมมาถึงท้ายแล้วผมเปิดท้ายให้ดูก่อนดีกว่านะครับ คันนี้มีกระจก เอ้ยไม่ใช่มีกระจก มีกล้องมาให้ด้วยนะครับ ตรงท้ายรถนะ พอเปิดเข้ามานะครับ ในตัวเบาะด้านหลังของเขาจะดูว่ามันจะต่ำ พนักพิงมันจะต่ำไปนิดนึงนะครับ แต่ไม่ต้องห่วงนะครับ ตัวหัวหมอนเนี่ยยกขึ้นมาได้นะครับ เดี๋ยวให้ดูโครงสร้างกันก่อนนะครับ เดิมๆนะครับ น็อตไม่มีขยับนะครับ เม็ดอาร์คซีลโรงงานยังอยู่นะครับ หัวน็อตเดิมๆนะครับ ดูได้เลยนะครับ เนี่ยเม็ดอาร์คนะครับ รถเดิมๆจากโรงงานนะครับ ใครสนใจออกรถก็ติดต่อเข้ามาสอบถามกันได้นะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง หก สี่ ศูนย์ เจ็ด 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 หก นะครับ กับผมเนสเพชรยนต์นะครับ ยินดีให้บริการนะครับ ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดก็สามารถออกรถกับบริษัทเพชรยนต์ได้นะ ตรงนี้ก็เขาเรียกอะไรนะผมก็ไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่นะ ตัวปาเจโร่ ตัวแต่ตัวเบาะอ่ะ มันดึงนะครับ ดึงแล้วก็พับไปข้างหน้า พับลงไปลักษณะนี้มันจะมีเชือกดึงอยู่ตรงนี้นะครับ ห้องสัมภาระก็กว้างนะครับ ถ้าพับลงมาเนี่ยเดี๋ยวผมส่องให้ดู อันนี้เป็นเบาะโดยสารแถวสามนะครับ กว้างมากๆนะ ถ้าเทียบกับหลายๆรุ่นนะครับ คือแล้วตัวเบาะเนี่ยใช้งานได้จริงนะครับ ตัวนี้เอาขึ้นได้สูงนะครับ เบาะแถวสามปรับได้สองระดับนะครับ คือต้องบอกว่าดูช่องตรงขาเนี่ย สบายนะครับ สวยมากจริงๆ แล้วก็ ส่วนด้านหลังของเขานะมันก็จะมีช่องแอร์อยู่ด้านข้างเห็นไหมครับ มันจะมีแอร์อยู่ด้านข้าง ฝั่งละสองจุดนะครับ แล้วตรงนี้ก็มีไฟส่องสว่าง นะครับผม ฝั่งขวาก็จะมีแอร์สองจุดนะครับ ที่แอร์อยู่ลักษณะตรงนี้เพราะว่าเวลามันเป่าลงอ่ะ มันจะเป่าโดน ทั่วทั้งคันนะครับ ที่ปรับแอร์ก็จะอยู่นู่นเลยนะครับ ตรงแถวสองตรงเบาะแถวสองนั่นเองนะ มีไฟมีที่ปรับแอร์แล้วก็มีจอ entertainment นะเป็นจอกลางนะครับ ตรงนู้นนะ ตัวเบาะเป็นเบาะหนังสวยๆเลย คันนี้เจ้าของเดิมติดม่านมาให้เรียบร้อยนะครับ โอ้โห จริงๆ คันนี้ผมเป็นคนไปรับมาเองนะครับ เพราะว่าวันนั้นออกไปรับรถมาก็ขับมา ก็ได้ขับมาครั้งแรกกับปาเจโร่ผมก็ มองว่าโอเคนะครับ ก็คือเป็นรถที่ Option เยอะมากนะครับสำหรับตัว Mitsubishi Pajero นะครับ สวยๆนะครับ ใครสนใจนี่ครับรีบติดต่อได้เลยนะครับ แปดหกห้า เท่านั้นนะครับ รถปี สองพันสิบแปด นะครับ ชุดประตูเดิมนะครับ สีแท้เดิมทั้งคันนะครับ แผงประตูนี้เป็นสีดำนะครับ แล้วก็หุ้มด้วยหนังสังเคราะห์นะครับ สังเคราะห์หรือหนังแท้ น่าจะหนังแท้นะแบบนี้นะครับ สวยๆเลยแล้วตัดสีดำ gloss black นะครับ แล้วก็มีม่านปิดมาให้นะ บางทีเราเดินทางต่างจังหวัดนะครับ ฟิล์มอาจจะเอาไม่อยู่นะครับ กลัวแอร์ไม่เย็นเราปิดม่านได้เลยนะครับ ก็เปิด แล้วก็ลูดม่านไปได้เลยนะครับ อันนี้เจ้าของเดิมเขาติดมาให้นะ สะดวกสบายเลยนะครับ คุ้มค่ามากนะสำหรับคันนี้นะครับ ใครสนใจนะครับ ในตัว Mitsubishi Pajero Sport ก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ แล้วก็มีบาร์ให้สองฝั่งนะ ฝั่งนี้กับฝั่งนู้นนะ คือรถจริงๆ รถที่เป็น พี พี วี อ่ะมันสมควรจะมีนะครับ เพราะว่าบางทีเราต้องเดินเหยียบตรงนี้นะครับ แล้วก็จับขึ้นไปนะครับ ตัวเบาะแถวสองนะครับ พับได้นะครับ พับเอน พับเอนลงไปฝั่งนี้ได้อีกนะครับ ตัวเบาะของ Pajero น่าจะพับเหมือนในตัว พับเหมือนในตัวมิวไม่ใช่มิวดิ ในตัว Fortuner เนี่ยพับง่ายนะครับ มือเดียวเลยนะครับ ผมกดตรงหลังบันทีเดียวก็เด้งม้วนขึ้นไปเลยนะครับ ขึ้นง่ายนะเบาะพับแบบนี้นะครับ เบาะพับแบบนี้แต่ว่ามันรู้สึกจะไม่มีรางสไลด์นะครับ ก็คือเบาะจะน่าจะอยู่ลักษณะนี้เลย แต่ห้องโดยสารกว้างจริงๆนะ ผมต้องยอมรับเลยนะครับ ใช้งานได้จริงนะครับ ดูวางเท้าได้สบาย เด็กนั่งสบายมาก ถ้าเป็นผู้ใหญ่อย่างผมสูง หนึ่งร้อยแปดสิบ ก็นั่งได้นะครับ ศีรษะไม่ติดผมลองแล้วนะครับ ด้านบนก็เป็นไฟส่องสว่างนะครับ แล้วก็เป็นที่ปรับแอร์นะครับ นี่นะครับ สวยๆเลยนะครับ แล้วก็เป็นจอ Entertainment สามารถ ดี วี ดี Bluetooth ยู เอส บี อะไรได้ตามตัวอักษรที่เขาติดไว้เลยนะครับ สะดวกสบายมากบางทีเรามีเด็กน้อยนะ ลูกเราหรือว่าผู้ใหญ่นะครับ หรือว่าคุณย่าคุณตาคุณยาย เราอยากเปิดให้เขาดูแบบดูตลกดูอะไรอย่างนี้เราก็สามารถเปิดได้นะครับ เนี่ยตัวเบาะผมพับขึ้นมือเดียว อีกมือนึงถือกล้องยังได้เลยนะครับ คันนี้สวยมากจริงๆนะ เป็นเครื่อง สองจุดสี่ นะครับ เสียภาษีน้อยนะ ด้านหลังมี power outlet นะครับ นี่แล้วก็พอร์ต ยู เอส บี ให้นะครับ สองช่องเลยนะครับ บางทีเราทำงานหรืออะไรอย่างนี้นะ โอ้ ผม คือตัวด้านนอกเขาจะมองว่า Pajero เล็ก แต่พอเข้ามาข้างในอ่ะ มันกว้างมากเลยนะครับ คันนี้นะ สวยๆ นะครับ Mitsubishi Pajero Sport นะครับ ปี สิบแปด เครื่อง สองจุดสี่ นะครับ จี ที Premium นะครับ แต่ Premium สมชื่อไหมนะครับ ท่านผู้ชมลองชมได้เลยนะครับ คลิปนี้มีคำตอบนะครับ รถสวยๆนะครับ ราคา แปดหกห้า เท่านั้นเองนะครับสำหรับคันนี้นะ กระจกนะไฟฟ้า สี่ บาน ออโต้บานคนขับ central lock นะ ตรงนี้ก็จะดูแบบ normal normal ใช้งานง่ายหน่อยนะครับ central lock อะไรต่างๆนะครับ มือเปิดโครเมียมนะครับ แล้วก็ดีไซน์มือเปิดมือจับตรงประตูเนี่ย ก็ขนาดกำลังดีนะครับ แล้วเสาก็มี tweeter มาให้นะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นปุ่ม เนี่ยมันจะมีปุ่ม มันจะมีที่ผมบอกว่ามันจะมีการแจ้งการเตือนชนด้านหน้า โซน่าอันนี้ที่เป็นแบบพวกระบบ parking ต่างๆนะแจ้งเตือนรอบคันนะครับ ตรงนี้ก็เป็นปุ่มพับกระจกมองข้างไฟฟ้า ปรับไฟฟ้าปุ่ม Engine-Start นะครับ ก็โดยปกติทั่วไปก็จะเหมือนกันหมด แต่ระบบช่วงเนี้ย ชุดเนี้ยบางบางตัวก็ไม่มีมาให้ ถ้าใน Ford Everest มันก็จะมีระบบช่วยถอยจอดอัตโนมัติอะไรอย่างนั้นนะครับ แต่ตัว Pajero นี่ต้องถือว่าครบเครื่องจริงๆนะ ตัวคอนโซลอะไรต่างๆ สวยงามมากพวงมาลัยนี่ต้องบอกว่า full multifunction เลยนะครับพวงมาลัยหนังนะครับ สีก้านสวยๆนะครับ ดู Entertainment ของเขา มี Cruise Control นะครับ มีสัญลักษณ์อยู่ตรงนี้ ดูเนื้อนะครับ ดูเนื้อพวงมาลัยของเขาเป็นหนังแท้นะครับ นี่นะครับ สวยงามนะครับ ตรงนี้ก็เป็นโหมดปรับเล่นอะไรต่างๆ ตรงนี้มันจะมีปรับ เขาเรียกเป็นระบบ Adaptive Cruise Control ที่ว่าสามารถปรับได้ว่าเราจะตามรถคันหน้าในระยะกี่เมตร สมมุติเราตาม สมมุติรถคันนู้นวีออสคันนู้น เราตามอยู่ น่าจะระยะประมาณสักสิบเมตรได้นะครับ พอเราตามคันนู้นใช่ไหม เราอยากให้ตามสิบเมตรเราก็ล็อกไว้สิบเมตรนะครับ แค่นั้นเองนะครับ เรือนไมล์นี่แท้ๆเดิมๆนะครับหนึ่งไมล์หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันกิโลนะครับ ฝั่งซ้ายของพวงมาลัยก็เป็น Entertainment นะครับ Bluetooth USB รับสายวางสายอะไรต่างๆของเขานี่ แล้วก็มีเกียร์ Paddle Shift มาให้นะครับ เปลี่ยนเกียร์หลังพวงมาลัยได้เลยสองฝั่งนะครับ ฝั่งนี้บวก ฝั่งนี้ลบนะครับ รถ พี พี วี สมัยนี้นะมีกันทุกคันแล้วนะครับ นี่นะครับ ตัวไฟก็เป็นออโต้นะครับ ที่สวยๆเลยนะครับ ไม่มีถลอกนะครับ รถเดิมๆนะครับ ภายในสวยๆเดี๋ยวผมเปิด Super View ให้ดูนี่นะครับ ว่ารถนะครับ กว้างขนาดไหนนะ สวยงามนะครับคันนี้นะ Mitsubishi Pajero Sport สองจุดสี่ จี ที Premium นะครับ เดี๋ยวผมฉายไปให้ดูข้างหลังนะครับ กว้างมากจริง ๆ นะครับคันนี้นะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับ หรือกำลังลังเลเลือกรถ พี พี วี นะครับ ก็ลองนำแบรนด์ Mitsubishi คันนี้ไว้พิจารณาด้วยนะครับ สวยมากนะครับ ไฟต่างๆ อันนี้เป็นไฟเหลืองไหมอ่านี้ยังเป็นไฟเหลืองธรรมดานะครับ กระจกตัดแสงออโต้นะครับ ตัดแสงออโต้ หน้าจอวิทยุก็เป็นจอ touch screen นะครับ เป็นระบบสัมผัสนะครับ หรือจะกดก็ได้นะ ช่องแอร์คอนโซลตรงกลางนี่ใหญ่มากเลยนะ เป่าทีนี่หน้าสั่นเลยนะครับ ตัวแอร์เป็นแอร์อัตโนมัตินะครับ ใช้งานง่ายนะครับ เป็นแอร์แยกอิสระซ้ายขวานะครับ ที่เป็น temp เนี่ยก็คือปรับอุณหภูมิฝั่งนี้นะครับ ปรับได้ออโต้อะไรต่างๆ ครบหมดนะครับ แล้วก็มีระบบเนี่ย Blind Spot เห็นสัญลักษณ์ Blind Spot ไหมครับ ตรงนี้นะครับ เป็นโลโก้ Blind Spot นะครับ ตรงนี้ก็เป็นที่เปิดปิดแอร์หลังนะครับ ตรงนี้ก็เป็นที่ชาร์จแบตได้ ตัวเกียร์ของเขาก็เป็นเกียร์อัตโนมัตินะครับ เกียร์หก speed นะครับ ของ Mitsubishi Pajero คันนี้นะครับ พี อาร์ เอ็น เอส นะครับเอ้ย พี อาร์ เอ็น ดี นะครับ ขออภัย สามารถปรับเป็น Tiptronic ได้นะครับ ก็มีบวกลบให้นะ ตรงนี้ก็เป็นรูเสียบกุญแจ เราดับเครื่องแล้วเราก็เลื่อนคันเกียร์มาเกียร์ N ได้นะครับ สวยๆ คุ้มๆ เลยคอนโซลนี้ดีไซน์สวยมากนะครับ แล้วก็เป็น พี พี วี รุ่นเดียวนะครับ ที่เป็นเบรกมือไฟฟ้า นะครับ ดูกันชัดๆนะครับ เบรกมือไฟฟ้า สวยๆ ไม่มี พี พี วี รุ่นไหนมีเบรกมือไฟฟ้านะครับ มีแต่ Mitsubishi Pajero คันนี้เท่านั้นนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจในแบรนด์ มิตซูนะครับ และอยากได้รถ พี พี วี ที่เรียกได้ว่า Option จัดเต็มนะครับ ก็ต้องคันนี้เลยนะครับ Mitsubishi Pajero Sport นะครับ สองจุดสี่ จี ที Premium นะครับ เป็นรถเจ็ดที่นั่งขนาดใหญ่นะครับ ช่วงล่างดี เครื่องยนต์ดีนะครับ Option เยอะ ระบบไฟฟ้า ระบบอำนวยความสะดวกครบครันนะครับสำหรับคันนี้นะ ใครที่สนใจออกรถมือสองก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง หก สี่ ศูนย์ เจ็ด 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 หก นะครับ กับผมเลยเนสเพชรยนต์นะครับ ยังไงก็ต้องขอขอบคุณลูกค้าทุกคนนะครับ หรือท่านผู้ชมที่ชมอยู่นะครับ ผมฝากกดติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ สนใจออกรถหรือแค่ปรึกษาก็โทรมาได้นะครับ สวัสดีครับ